สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาชวนท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ เล่น Pick a Deck ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ใครกำลังแอบหึงและหวงคุณอยู่เงียบๆนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่นะคะ ก็ขอสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ สมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่ ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอตลอดมานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มีกองไพ่มาให้เลือกอยู่ 3 กองเช่นเคยนะคะ กองแรกเป็นเป็ดน้อยสีม่วงนะคะ กองที่ 2 เป็นเป็ดน้อยสีเขียว และกองที่ 3 เป็นเป็ดน้อยสีชมพูนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ใครที่กำลังแอบหึงและแอบหวงคุณอยู่เงียบๆนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่นะคะ ก็ทำสมาธิกดพอสหยุดแล้วก็เลือกกองไพ่สีที่ท่านชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่กองไพ่กองแรกกันนะคะ ใครที่กำลังแอบหึงและแอบหวงคุณอยู่เงียบๆนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่เอ่ยนะคะ เรามาดูซิว่าใครนะใคร คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ว่าเขาแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เนี่ย เขาไม่แสดงออกเนาะ มาดูสำหรับกองไพ่กองแรกนะคะ เรามาดูเหตุการณ์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์กันก่อนดีกว่าว่าคุณมีคนคบคนคุยหรือเปล่านะคะ The Magician ได้คู่ครองคนรักคนคุยนะคะ ที่เหมือนกับว่าคนคนนี้ คุณหลงเสน่ห์เขาเข้าแล้วนะสิ เพราะว่าเขาพูดเก่งคุยเก่งมาก เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่าความคิดของเขานะเป็นผู้ใหญ่ เวลาเขามีปัญหาอะไรเขาก็สามารถจัดการบริหารตัวเขาเองได้นะคะ หรือว่า คือเขาเจอคุณเนี่ยเขาจะใช้ทัศนคติหรือว่าความคิดเห็น ถ้าเขาชอบคุณเขาก็เหมือนกับใช้อารมณ์แบบความเป็นผู้ใหญ่อะตัดสินคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กนะ แต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความที่แบบว่ามีความรับผิดชอบ มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนหรือว่าต่อบุคคลอื่นนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่แบบ คิดมากคิดเยอะ คิด ไตร่ตรองทบทวน ไม่ว่าจะแบบว่าคบหรือว่าคุยกับใครเนี่ยเขาไม่ได้คุยเล่นๆนะคะ เขาคุยแบบจริงจังมากเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบชัดเจนตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย เป็นคนที่จะแบบว่าถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนเนาะ ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบนะคะ ถ้าแบบว่าคนที่เขาไปคบไปคุยด้วยเนี่ย ถ้าเขาชอบนะคะ เขาจะบอกว่าเออขอจีบได้ไหมอะไรประมาณนี้ เป็นคนตรงๆนะคะ เป็นคนนิสัยตรงๆ ค่อนข้างที่จะแบบ เวลาพูดจาอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะเหมือนกับอารมณ์เป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูซิความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเป็นอย่างไรบ้าง สามดาบสิคุณน่ะคิดว่าเขาอ่ะมีเสน่ห์มากแล้วก็ อาจจะมีคนคบคนคุยหลายคนนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเวลาที่คุยกับเขาเนี่ยมันมีบางเรื่องที่คุณอาจจะไม่ได้รู้ ความ เป็นส่วนตัวของเขาอ่ะบางทีเขาก็ไม่ได้เปิดเผยชัดเจนนะคะที่เขาแสดงออกให้คุณเห็นก็คือเขาเป็นคนที่นิสัยร่าเริงเป็นคนที่แบบว่าใครได้คบได้คุยด้วยเนี่ยคือจะต้องหลงเสน่ห์เขานะคะคือแบบ คือจะต้องคุยทุกวันคุยได้ตลอดเนี่ยเขาจะมีเรื่องแบบมาคบมาคุยกับคุณได้ตลอดเวลานะคะเป็นคนที่คุยเก่งมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก อาจจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่แบบอายุน้อยแต่ความรู้สึกความนึกคิดนะคะ ในด้านของคำพูดคำจาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ น่ารักอ่ะนิสัยน่ารักสุขุมนะคะแต่ว่าเวลาที่ในเรื่องของความรักนี้เขาจะแสดงออกชัดเจนมีความชัดเจนนะคะแต่ว่าบางทีนิสัยจริงๆเขาหรือว่าในส่วนที่เขาไม่ชอบ เขาก็ไม่กล้าบอกนะคะคือมีความแบบ นิสัยบางอย่างของคุณหรือว่าการกระทำอะไรบางอย่างของคุณถ้าเขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูดนะคะเพราะว่าเขากลัว ว่าจะไปทำร้ายจิตใจของ คนที่เขาคุยด้วยประมาณนี้มีความเกรงใจนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะแสดงออกได้ชัดเจนนะคะ คนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะกับคำพูดคำจานะคะแล้วก็นิสัยส่วนตัวก็ ในการแสดงออกเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบแฟร์ๆคือถ้าแบบไปเที่ยวไปกิน ไปทานอาหารอะไรเงี้ยสามารถควักกระเป๋าเลี้ยงเพื่อนได้ประมาณนี้เป็นคนที่แบบ อบอ้อมอารีเนาะเป็นคนที่ ใจกว้างนะคะค่อนข้างที่จะใจกว้างนะ มาดูซิ เขาคนนี้นะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะคนที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่เนี่ย คุณเคยพูดคุยกับเขาแล้วใช่ไหมนะคะ เคยคบกันแล้วเคยคุยกันแล้วด้วยนะคะคนคนนี้ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า เคยเข้ามาเหมือน มาแบบมาจีบคุณอะแล้วก็มาเหมือนกับว่าชวนไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะ เพื่อนๆรอบตัวของคุณก็น่าจะรู้นะว่าคนคนนี้เคยเข้ามาจีบคุณนะคะคุณอาจจะเคยไปเล่า เรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้หรือว่าผู้หญิงคนนี้อะที่เขาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วแหละว่าฉันกำลังคุยกับคนนี้นะเขานิสัยเป็นอย่างนี้นะ ดูเป็นผู้ใหญ่ดีว่ะอะไรประมาณเนี้ยคือไปเล่าให้เพื่อนคนอื่นฟังด้วยนะแต่ว่าอาจจะเลิกคุยกันไปแล้วบางคนเนี่ยคือไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะคะเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะไม่พร้อมก็ได้ที่จะเหมือนกับ คุยกับคนนี้แล้ว มันน่าเบื่อหรือเปล่าประมาณเนี้ย คือเขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ จริงจังแล้วมันอาจจะไม่สนุกหรือว่ามันเป็น สถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ประโยคที่มันซ้ำๆกันทุกวันอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ ทำให้คุณตื่นเต้นคุณก็เลยเหมือนกับว่าจบความรักความสัมพันธ์ลงนะคะคือคุยแล้วมันน่าเบื่อเนาะก็เลยเหมือนกับเลิกคุยกันไปบางคนบางท่านนี่คือ มีการไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วล่ะ แล้วก็ น่าจะเหมือนกับว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบ พบเจอกันแบบ มีคนแนะนำให้รู้จักประมาณนี้หรือว่ามีเพื่อนแนะนำว่าลองคุยกับคนคนนี้สิเขานิสัยดีนะเป็นผู้ใหญ่นะแต่พอได้คุยไปแล้วคุณกลับเป็นคนที่เบื่อเขาประมาณนี้คนคนนี้เขาอยากจะกลับมาคุยกับคุณเหมือนเดิมนะคนที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่เนี่ยอาจจะเหมือนเป็นเพื่อน ข้างๆห้องเรียนก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนที่ทำงานที่เขาแบบเคยเข้ามาจีบคุณประมาณเนี้ยแล้วคุณก็เหมือนกับว่าไม่ได้สนใจเขานะคะ ดูเขาว่าดูเหมือนกับว่าเขาคนเนี้ยอยากจะมาเริ่มต้นคุยกับคุณใหม่นะ หลังจากที่แบบเขาจะ กลับไปเปลี่ยนแปลงนิสัยของเขาเองก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าจะชัดเจนความรู้สึกของเขามากขึ้นนะคะครั้งที่แล้วมาจีบคุณหรือว่ามาคุยกับคุณเนี่ยคุณเบื่อแล้วคุณไม่อยากคุยกับเขานะคะทีนี้เขาจะไปเปลี่ยนแปลงนิสัยของเขาเปลี่ยนแปลงความน่าเบื่อของเขาให้มีความสนุกสนานนะคะคุยแล้วแบบว่าไปหาเรื่องที่แบบ คุยกับคุณแล้วมันสนุกนะคะคือเขาอาจจะค่อยๆ ศึกษานิสัยใจคอของคุณก่อนนะคะแล้วค่อยเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงนิสัยของเขาหรือว่าเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเขาให้มันตรงกับคุณเนี่ยมีเดทขึ้นมาจะมีการกลับมาคุย ของเขานะคะเขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าคนคนนี้น่าจะเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนคุยเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะถ้าช่วงไหนเนี่ยที่เขาคิดว่าคุณไม่ได้คุยกับใครแล้วเนี่ยเขาก็จะรีบเข้ามาเลยนะคะเนี่ยแปดคาถา เขาจะรีบเข้ามาถามเลยว่าตอนนี้มีแฟนหรือยังยังโสดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ก็สำหรับคนกองแรกก็น่าจะเป็น คนที่เคยคุยกันมาแล้วนะคะแล้วก็ห่างหายจากการคุยกันนะคะห่างหายจากการแชท เป็นคนที่รู้จักกันแล้วด้วยนะคะสำหรับ คนที่แอบหึงแอบหวงคนกองแรกนะคะ มาดูซิสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะใครที่กำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เงียบๆนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณ มาดูเหตุการณ์เรื่องราวความรักกันดีกว่า คุณเคยพบเจอเขาไหมเอ่ย10 เหรียญ เคยคุยกันนะคะ เคยมีความสุข หรือว่าเคยเป็นครอบครัวกันเนี่ย10 เหรียญนะคะ อาจจะเคยรู้จักกันแล้ว เป็นคนในครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ บางคนบางท่านเป็นภรรยาหรือว่าเป็นสามีเป็นแฟนเป็นคู่รักกันเนี่ย แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดเผยตอนนั้น คุณอาจจะคุยกับเขาแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยสถานะ หรือว่าเขาอาจจะไม่เปิดเผยคุณก็ได้ว่าเขาคบหรือว่าคุยกับคุณนะคะ เพราะว่าเป็น The High Priestess นะคะ มันเหมือนกับว่าปิดบังกันอยู่อ่ะ ปิดบังสถานะกันอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็คอยแอบส่องแอบมองดูพฤติกรรมของคุณว่าคุณทำอะไรบ้างในแต่ละวัน คุณยังโสดอยู่ไหมนะคะ ตัวเขาเองก็ยังโสดอยู่นะ เขากลัวในเรื่องของการที่แบบว่า ถ้าคุณไม่โสดเนี่ย พอเขาเข้ามาจีบคุณเนี่ย เขากลัวใน แบบว่ากลัวอกหักอ่ะ กลัวเสียความรู้สึกนะคะ กลัวผิดหวัง กลัวคุณหักอกเขาประมาณนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ อายุ 20 ไม่เกิน 30 นะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ามีความกล้ากลัวๆนะคะ เกรงใจนิดนึงนะคะ หรือว่าอาจจะเหมือนกับแค่อยากจะคุยอ่ะ อยากจะถามคุณว่าตอนนี้โสดหรือเปล่า มีแฟนหรือยัง เรามาคุยกันอีกไหม เรามาคบกันอีกไหมนะคะ ตัวเขาเองก็เหมือนกับ ครั้งก่อนเขาอาจจะเหมือนกับจีบคุณหรือว่าคุยกับคุณนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มอบสถานะที่ชัดเจนให้กับคุณน่ะ แต่ก็เหมือนกับอาจจะไปคุยกับคนอื่นแล้วมันไม่ถูกใจนะคะ ประมาณเนี้ย ก็แต่ในช่วงระยะเวลาที่คุยกับคนอื่นเขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ The Hermit เนี่ย แอบส่องแอบมองคุณอยู่ว่า ถ้าคุณทำตัวเหมือนแบบหายไปเงียบๆนะคะ หรือว่าทำตัวเหมือนคนโสดอะคือ คุยไปเรื่อยๆก่อนอะไรประมาณเนี้ย ที่จริงแล้วเขาหมายมั่นปั้นมือไว้อยู่แล้วว่าคุณนั่นแหละคือคนที่แบบเขาจะต้องจริงจังด้วยสักวันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงที่มันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะจริงจังหรือว่ามีแฟนที่แบบเปิดเผยเป็นตัวเป็นตนอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยเหมือนกับว่าห่างหายไปจากชีวิตคุณ แต่ว่าแอบส่องมองอยู่นะ แอบมองอยู่นะ อาจจะเป็น เพื่อนข้างห้องเรียน เพื่อนสมัยเรียน เพื่อนที่ทำงานเก่า เพื่อนที่รู้จักกัน เพื่อนที่เป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆด้วยก็ได้นะคะ คนคนนี้ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาในช่วงนั้นอะ ที่เขาคบเขาคุยอยู่กับคุณเขาอาจจะเหมือนกับ แอบมาสืบประวัติคุณว่าคุณโสดไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็กลัวในเรื่องของการที่แบบคุณคบคุยอยู่หลายคนหรือเปล่าช่วงนั้นเขาอาจจะคิดว่าคุณอะ ศึกษาคบหาดูใจกับคนหลายคนหรือเปล่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่แบบ ก็หน้าตาไม่เลวเลยนะหน้าตาหล่อหน้าตาน่ารักสวยหล่ออะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับว่ามีคนมาจีบเยอะนะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนทางไกลคนต่างจังหวัดได้ต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบขับรถหรือว่าเป็นประมาณพวก แกร็บส่งของอะไรประมาณนี้เนาะชอบขับรถชอบใช้ความเร็วประมาณนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะคบคุยหลายคนนั่นแหละแต่ว่า เขาอาจจะเคยอกหักหรือว่าผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วแล้วก็ลืมคนรักเก่าอดีตเก่าไม่ได้นะคะแต่ว่า คนที่เขามองก็คือตัวคุณนี่แหละ คืออาจจะ หน้าตาของคุณหรือว่านิสัยของคุณอาจจะคล้ายๆกับ แฟนเก่าคู่รักเก่าของเขาก็ได้นะคะก็เลยเหมือนกับว่า จริงๆแล้วก็เคยแบบนี่ไง6ถ้วยเนี่ย ด้วยความที่แบบเขาคิดว่าคุณอะคล้ายๆมีนิสัยคล้ายๆแล้วก็หน้าตาคล้ายๆเหมือนกับแฟนเก่าเขาประมาณนี้เขาก็เลยเหมือนถูกสเปคคุณนะคะอยากจะคุยอยากจะคบหาดูใจกับคุณแต่ว่า ยังทำใจไม่ได้ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ประมาณนี้แต่ก็เหมือนกับมา แนะนำตัวกับคุณแล้วแหละครั้งหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้แสดงออกท่าทีว่าชอบคุณมากนะคะก็เหมือนกับแอบมองคุณอยู่แอบส่องดูเงียบๆแอบดูพฤติกรรมว่าคุณชอบอะไรคุณชอบไปไหนมีเพื่อนกี่คนนะคะในโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆคุยกับใครบ้างนะคะด้วยความที่แบบคุณก็หน้าตาดีหน้าตาน่ารักนะคะเขาก็เลย ก็ไม่เลวนะเดอะสตาร์ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เลวนะถ้าคิดจะแบบ จริงจังกับใครสักคนนะคะกับคนเก่าเขาก็คงไม่กลับมาแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่า พยายามดูคุณอยู่นะคะว่า กลัวว่าคุณเนี่ยจะไปแอบคบแอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่าแอบหึงแอบหวงนะคะถ้าแบบ เมื่อไหร่ที่คุณเปิดตัวว่ามีใครมาจีบอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะแสดงตัวออกมานะคะเขาค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้เขากลัวในเรื่องของ ความเสียใจนะคะถูกเทถูกหักอกอะไรประมาณเนี้ย คือ ด้วยความที่แบบอยากจะจริงจังกับคุณอ่ะแต่ก็ยังไม่กล้าอยู่นะ มีความที่แบบว่า ชั่งใจอยู่ว่า จะเข้ามาคุยตอนไหนดีนะกำลังหาโอกาสอยู่นะคะ คุณก็ลอง ชำเลืองมองดูนะคะว่าคนไหนที่แอบมองแอบเล็งคุณอยู่เนี่ย คนที่เป็นเพื่อน คนเก่าสมัยเรียนหรือว่าเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมชั้นเรียนแต่ว่าทำเป็นเหมือนกับ แอบนั่งมองคุณแต่ก็ไม่พูดอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าเป็นเพื่อนที่ทำงานก็ได้นะ คนคนนี้เขาก็แอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะ แอบคิดแบบ อยากจะมาสานสัมพันธ์อยู่นะแต่ก็ยังรอโอกาสดีๆอยู่นะคะว่าจะเข้ามาตอนไหนดีอะไรประมาณเนี้ย คุณเหมือนกับว่ายังไม่เปิดโอกาสให้ใครเลยอ่ะเหมือนยังปิดใจอยู่เลยนะคะ คงจะคาดไม่ถึงนะคะว่าคนคนนี้เขาจะเหมือนกับคิดจะจริงจังกับคุณนะคะคุณก็เลยเฉยๆประมาณเนี้ยสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2ค่ะมาดูคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะกับหัวข้อพี่อเด็กที่ว่าใครกำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เงียบๆนะคะเขาคิดอย่างไรกันแน่ ทำไมไม่เปิดตัวสักทีชอบก็บอกมาชอบ นะแกะแอบนิ่งๆเงียบๆเฉยๆแล้วใครจะรู้นะคะแอบคิดอะไรกับเราในใจหรือเปล่าสองดาบ คนคนนี้นะคะ เนี่ยหกถ้วยขึ้นมาแสดงว่าคุณก็เคยรู้จักเขาแล้วตอนนั้นที่คุยกันหรือว่าคบกันเนี่ยหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารกันนะคะด้วย Messenger หรือว่าโซเชียลออนไลน์ต่างๆเนี่ยคุณอาจจะไม่แน่ใจก็ได้หรือว่าตัวเขาเองอาจจะไม่แน่ใจนะคะว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะคบหรือว่าคุยกันไปได้ไหมนะคะมันจะเหมือนกับ เป็นแฟนกันได้ไหมนะคะเพราะว่าเขาก็ยังคิดว่าตัวเขาเองไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครไม่พร้อมที่จะมีคู่ครองคนรักแต่ว่าเหมือนกับว่าคุณรู้จักเขาแล้วน่าจะเป็นเพื่อนกันนะคะ The World เนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน ตั้งแต่อดีตเลยสมัยเด็กๆเลยประมาณเนี่ยแล้วก็เหมือนกับมาเจอกันหรือว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานนะคะแล้วก็ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเพื่อนกันในเฟซในไลน์ต่างๆเนี่ยก็ ตัวเขาเองอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วหรือว่า ไปใช้ชีวิตโสดอิสระของเขานะคะแต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีลับลมคมในกับคุณนะ ไม่ไปเปิดเผยที่แท้จริงค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เลยดีเนี่ย เขาชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะปิดบังซ่อนเร้นคุณอ่ะอาจจะไม่เปิดเผยนิสัยตัวตนที่แท้จริงกับคุณก็ได้ด้วยความที่เขากลัวว่าคุณจะไม่คุยกับเขานะคะถ้ารู้ว่าเขานิสัยยังไงเนี่ยเขากลัวว่าคุณจะไม่คุยกับเขาเลยอ่ะ เขามีความรู้สึกดีๆนะคะมีความแบบความเป็นเพื่อนอ่ะความเป็นเพื่อนที่มันเป็นพื้นฐานรากฐานแห่งความรักอยู่แล้วอ่ะเมื่อมันจะมาสานสัมพันธ์เป็นความรักที่แท้จริงเนี่ยมันก็เริ่มต้นง่ายกว่าแบบเรามาทำความรู้จักกันเพราะว่าเราอาจจะรู้จักกันแล้วในสมัยเรียนเนาะก็ไม่ต้องศึกษาคบหาดูใจกันยากเพราะว่า เรารู้จักนิสัยตัวตนที่แท้จริงกันแล้วอ่ะในสมัยเรียนก็เลยเหมือนกับ คนคนนี้พอเจอคุณเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าสองดาบขึ้นมาเอาไว้ก่อนแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยขอ อยู่เงียบๆทำใจสักพักนึงขอใช้ชีวิตโสดๆนะคะสี่เหรียญเนี่ยขอใช้ชีวิตโสดๆไปก่อนสักพักนึงเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่แบบพร้อม เมื่อไหร่ที่แบบทำใจได้พร้อมที่จะมีครอบครัวมีความรักเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดเผยนะแต่ฉันก็ได้เล็งเธอไว้แล้วนะอะไรประมาณเนี้ย คือยังไงฉันก็รู้จักเธอแล้วอ่ะคนแรกที่ฉันจะเดินเข้ามาจีบหรือว่าเข้ามาคุยนะคะหรือว่าคือมีความห่วงอยู่อ่ะถึงแม้ว่าตัวเขาอ่ะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคนนี้จะไปคบไปคุยหลายคนนะหรือว่า เนี่ยสองถ้วยขึ้นมาเนี่ยเขาแอบชอบคุณนะแต่เขายังไม่เปิดเผยแค่นั้นเอง แต่เมื่อไหร่เนี่ย ที่เหมือนกับเขาพร้อมทุกอย่างคือเขาอาจจะมีสิ่งที่เขาจะต้องทำคือเขาจะต้องวางแผนในเรื่องของความมั่นคงนะคะ จะต้องมีบ้านมีรถมีที่ดินนะคะคือรากฐานชีวิตเขาจะต้องมั่นคงก่อนเขาก็เลยเหมือนกับว่าความรักเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่าถ้าจะมีแฟนหรือว่ามีคู่ครองคนรักนี้น่าจะเป็นคุณนะคะคนที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะ10เหรียญขึ้นมาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณเลยอ่ะคือแบบคิดจริงจังมากเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3เนี่ยแต่ว่าเขายังไม่เปิดเผยเปิดตัวนะคะเปิดเผยความรู้สึกของเขาอ่ะเขาอาจจะไปใช้ชีวิตแบบ ทุกวันนี้เขาอาจจะไปคุยกับใครก็ได้ ไปแอบเตาะแอบจีบใครก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นการคุยเล่นๆผ่อนคลายความเครียดนะคะแต่ว่าคนที่เขารักอ่ะ หรือว่าคนที่เขาชอบแอบหึงแอบหวงเนี่ยน่าจะเป็นคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3อยากจะสร้างครอบครัวด้วยเลยอ่ะคือมีความจริงจังมากตอนนี้เขาอ่ะค่อนข้างที่จะแบบจริงจังในเรื่องของการสร้างฐานะนะคะวางรากฐานชีวิตของเขาให้มีความมั่นคงสำหรับกองไพ่กองที่3นี้น่าจะเป็นคนที่มีอายุค่อนข้างที่จะ30 up 40 up ขึ้นไปแล้วนะ เขาเคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วด้วยนะคะ Queen of Swords เนี่ย The Emperor คนคนนี้เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่แบบมีความรับผิดชอบมากถ้าแบบว่าเขาได้รักใครหรือว่าชอบใครเนี่ยเขาค่อนข้างที่แบบจริงจังมากเลยนะถ้าแบบไปคุยเล่นๆก็คือน่าจะเป็นแบบ เป็นคนรู้จักนะคะหรือว่าคุยเล่นๆนะคะแต่ถ้าเขาได้จริงจังกับใครแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับคุณเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเปิดเผย ว่าเขาได้คบได้คุยกับคุณเนี่ยคือเขาหึงมากเลยนะเป็นคนขี้หึงมากอะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่แบบผ่านชีวิตการใช้ชีวิตครอบครัวมาแบบโชคโชนเลยนะคะผ่านสนามรบ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเหมือนกับเขาลืมความรักเก่าอดีตเก่าคนรักเก่าของเขาไม่ได้อะตอนนี้เขาอาจจะทำใจอยู่นะ แต่ว่าเขาก็คงจะ ทำใจนานหน่อยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3ถ้ารอได้ก็รอแต่ถ้ารอไม่ได้ ก็ไปต่อนะคะแต่ว่าคนคนนี้แนะนำไว้เลยว่าถ้าคุณเหมือนกับ รอได้อะเขาจะเป็นคนที่แบบ perfect มากเลยนะสำหรับชีวิตคุณนะคะมาสร้างครอบครัวกับคุณเนี่ยคือเขาไม่อยากให้คุณลำบากนะคะเขาจะเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเงินทองนะคะเขาจะมีให้คุณหมดทุกอย่างนะคะแล้วก็ความรัก รักเดียวใจเดียวด้วยนะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกท่านเลยนะคะก็เข้ามาเล่นเกม Pick a Deck ของแม่หมอนะคะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะคะอย่าลืมแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณ